วิธีจัดการหมวดหมู่ผ่าน Wongnai พี โอ เอส Manager App ให้ทางร้านค้าเลือกหัวข้อเมนู จากนั้นเลือกหัวข้อแก้ไขหมวดหมู่ หากต้องการแก้ไขหมวดหมู่ ให้เลือกปุ่มดินสอ เลือกหัวข้อเพิ่มหมวดหมู่ เพื่อสร้างหมวดหมู่เมนูขึ้นมาใหม่ ใส่ชื่อสำหรับการสร้างหมวดหมู่ หากต้องการตั้งค่าหมวดหมู่ให้อยู่ในระยะเวลาที่กำหนด ให้เลือกจำกัดเวลาขาย เมื่อใส่ข้อมูลทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทางร้านกดบันทึก ทางร้านสามารถลำดับหมวดหมู่ที่ต้องการให้แสดงบน Wongnai พี โอ เอส และบน ไลน์ แมน ได้โดยการกดปุ่มสามขีดมุมขวาบน จากนั้นให้ทางร้านค้าปรับตำแหน่งของหมวดหมู่ตามความต้องการ จากนั้นกดบันทึก ทุกครั้งที่มีการแก้ไขเมนูผ่าน Wongnai พี โอ เอส Manager App ทางร้านจะต้องทำการรีเฟรชทุกครั้งเพื่อให้ข้อมูลบน Wongnai พี โอ เอส ตรงกันกับบน Manager App ให้ทางร้านค้าเลือกปุ่มกลับหน้าพิน จากนั้นใส่รหัสพิน สี่ หลัก ระบบจะทำการซิงค์ข้อมูลตรงตามที่เราแก้ไขเอาไว้